สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษครับผมปี 2567 นะครับผมนี่คือบรรยากาศจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับที่จัดงานกาชาดขึ้นนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับมาเดินชมมาเดินเที่ยวนะครับ บรรยากาศนะครับผู้คนเยอะแยะไปเบิดเลยครับ มื้อนี้นะครับผมเราก็มาดูชมเกี่ยวกับยำทะเลนะครับผมร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยที่สุดนะครับผม
ยาวใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร จากนี้วัน
เจ้าที่เขาก็สู่ที่นี้ครับวันนี้ สู่แดดเพื่อพี่น้องเขา บริการพี่น้องเขาสิมาร่วมทำบุญพระราชศาสตร์ของเขานะครับ
สร9448นะครับ รถของท่านจอดขวางทางรถก็ออกนะครับ ท่านเจ้าของทะเบียนรถนะครับขอ9448นะครับ ประกาศนะครับท่านเจ้าของรถทะเบียนนะครับ ขอ นะครับ9448นะครับ ช่วยแจ้งให้ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ย่อย ไม่มีสองอัน ย่อยให้กันครับ
สินค้าคนใดก็มี สินค้าที่อยู่ตอนนี้ก็มีครับ
อันนี้แบบไม่เผ็ด
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นะครับเป็นโอท็อปของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับผมบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับนะครับผ้าไหมนะครับบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับพวกของกินของอยากของใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโอท็อปนะครับของแต่ละตำบลของแต่ละอำเภอนะครับอันนี้ก็จะเป็นของอำเภอไพรบึงนะครับผมที่ มาจัดนิทรรศการนะครับให้ผู้คนที่มาเที่ยวชมได้รับรู้กันนะครับว่าของดีศรีสะเกษนี่มีอีหยังแน่พี่น้องเอ้ยนะครับนี่ก็เดินชมนะครับเดินชมไปนะครับแล้วก็จะเป็นอำเภอปรางกู่นะครับว่าเขามีโอท็อปอะไรบ้างนะครับโอท็อปของปรางกู่นี่ก็จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับในด้านของการที่ ถักทอผ้าไหมนะครับบ่ว่าสิเป็นการปักผ้าไหมนะครับบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับในรูปแบบของการทอผ้าไหมนะครับการปักเสื้อแซวนะครับพี่น้องเฮาก็สิเห็นบรรยากาศนะครับผู้คนนะครับที่สนใจนะครับกำลังแวะชมกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเกี่ยวกับที่แสวมาแล้วนะครับ มีความสวยงดงามนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอปรางกู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ เสื้อผ้านะครับที่ทอเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปักลายเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับของอำเภอขุขันธ์นะครับผมอันนี้ก็จะขึ้นชื่อโดยการทอผ้าไหมคือกันนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ก็คือเสื้อแซวนี่เองนะครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนนะครับ ฝีมือของชาวจังหวัดศรีสะเกษทั้งนั้นนะครับผมฝีมือของลูกหลานศรีสะเกษทั้งนั้นเลยนะครับอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้ตัวหนึ่งนี่มันบ่แม่นธรรมดาแล้วนะครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มโอท็อปของอำเภอขุขันธ์นะครับผมผลิตภัณฑ์ของอำเภอขุขันธ์นะครับขึ้นชื่อโดยการทอผ้าไหมคือกัน นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นเสื้อแสวที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอขุขันธ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่เดินเข้ามาชมนะครับ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับว่า มีผู้คนที่ชอบนะครับ เสื้อแซวเยอะมากเลยนะครับ และหลังจากนั้นพี่น้องครับ และนี่คือภาพแพรวานะครับผมที่ทอด้วยไหมทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไหมที่เลี้ยงเองกับมือเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับ ผ้าไหมที่ทอออกจากมือโดยเฉพาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับในรูปแบบของการทอผ้าไหมเป็นเอกลักษณ์ทั้งนั้นและต่อมานะครับผมที่ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือหอมกระเทียมดีพี่น้องเอ้ย ของดีศรีสะเกษมีเยอะแยะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนของขุนหาญนะครับผม พี่น้องเฮาเดินไปเรื่อยๆครับ โอ้ย อ่อนซ้อนนะครับ พี่น้องเฮาชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีของดีของแซ่บหลายอย่างครับผม มาเว้าสู่กันฟังนะครับ อ่อนซ้อนพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษหลายครับพี่น้องเฮา โอ้ย มีแต่อันงามๆครับผม โอท็อปพี่น้อง ฝีมือของชาวจังหวัดศรีสะเกษทั้งนั้นนะครับผม อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย นะครับผม พี่น้องเฮา โอ้ย บรรยากาศครับผม งานกาชาดปีนี้ ต่อมานะครับผมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนกกระทาหรรษาพี่น้องเฮา อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบรรยากาศของผู้คนที่ชอบรักปลานะครับผม ตักปลาไปเลี้ยงนะครับ ผู้คนของเรานะครับ ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับในด้านของการเสี่ยงโชคนะครับผม บ่ว่าสิเป็นการปาลูกโป่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปาโป่ง เกมเล่นสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ครับพี่น้องเฮา ผู้คนให้ความสนใจเยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบรรยากาศของการเสี่ยงโชคนะครับผม ผู้คนของเฮานะครับผม กำลังแวะชมร้านต่างๆนะครับผม บ่ว่าสิเป็นร้านปาโป่งแน่นะครับ ร้านทุกอย่างนะครับผม โอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับผม รางวัลเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการตักไข่นะครับผม ตักไข่เสี่ยงโชคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการละเล่นของเด็กนะครับผม อันนี้คือแลนด์มาร์คของเด็กน้อยเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับชิงช้าสวรรค์อันนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปงานกาชาดศรีสะเกษปี 2567 ขอบคุณหลายๆครับ